กฎสวรรค์บัญญัติไว้ เทพบรรพตไม่สามารถออกจากทุ่งภูเขาที่ปกปักรักษาสรรพชีวิตในพื้นที่แห่งนั้นโดยพละการได้ หากพบว่าออกไปโดยไร้ซึ่งเหตุผลจะถูกขับออกจากตำแหน่งและจับกุมมาลงโทษ เมื่อครั้งอดีตบุตรศิลายังเด็กเกินไป จึงไม่อาจรับตำแหน่งเทพบรรพตแทนได้ มารดอนศิลาเองก็ไม่สามารถออกจากเทือกเขาวายุเหลืองได้เช่นกัน จึงจำใจต้องปล่อยให้เขาออกไปตามหาบิดรศิลาเพียงลำพัง ด้วยเพราะกังวลว่าบุตรชายจะประสบอันตรายเมื่ออยู่ข้างนอก มารดอนศิลาจึงแบ่งพลังวิเศษแห่งแก่นวิญญาณศิลาในร่างกายให้กับเขาครึ่งหนึ่ง จากนั้นจึงวางใจปล่อยให้เขาออกเดินทางไกล ทว่าเมื่อบุตรศิลาออกจากบ้านกลับเดินไปในทิศทางตรงกันข้ามกับบิดา บิดาไปทางตะวันตก เขากลับไปทางตะวันออก และเดินเรื่อยไปจนถึงเขาฮัวกัวซาน เดิมทีเมื่อพบกับภูเขาแต่ละลูก เขาจะเข้าไปส่อหาร่องรอยของบิดา หากหาไม่พบก็จะออกเดินทางไปยังภูเขาลูกต่อไป แต่ใครเล่าจะคิดว่าในเขาฮัวกัวซานนั้น จะมีสิ่งที่น่าสนุกและน่าชมมากมาย จนทำให้เขาอยู่ในภูเขาต่อไป หากถามว่าเขาชอบสิ่งใดมากที่สุด ก็คงเป็นจิ้งหรีดยักษ์ที่มีนามว่าแม่ทัพปีกหงสา เขานั่งอยู่บนยอดเขาทุกวัน เฝ้าดูจิ้งหรีดตัวนั้นกระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วก็ลงสู่พื้นดินอย่างสะเทือนเลื่อนลั่น ทุกครั้งที่เบิกบานใจก็จะปรบมือ เมื่อนานวันเข้าจึงลืมเรื่องตามหาบิดาไปเสียสิ้น บุตรศิลาพิงพำนักข้างภูผา จากเขามาพบสิ่งพาหฤหัน กายแวววาวเร้นพลังอัศจรรย์ อ้อมอกนั้นรวมพลังแห่งฟ้าดิน บุตรศิลา